เฮ้ยเราเปิดคลิปจากจุดที่สูงที่สุดนะครับของทริปนี้นั่นก็คือดอยจุดชมวิวดอยกิ่วลมนั่นเองครับสภาพรถของแต่ละคันเห็นได้ว่าค่อนข้างเดือดนะเพราะว่าเส้นทางที่เรามาครับไม่ว่าจะเป็นพวก ทางลูกรังเป็นระยะทางแบบเกือบ10กว่ากิโลอย่างเงี้ยครับถนนคือเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับแต่ช่วงล่างของตัวรถสมรรถนะของตัวรถสิ่งที่ตัวรถเนี่ยเขา support แล้วก็ทำให้ผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมรรถนะของตัวรถจะเป็นยังไงเราจุดที่ผมขับนะครับผมอาจจะขับช่วงเริ่มต้นนะครับเป็นทางในเมืองนะขากลับก็อาจจะ free run นิดนึงแต่ว่าถนนก็อาจจะง่ายกว่านะครับผลัด2เนี่ยพี่เอกก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างคดเคี้ยวเยอะผลัด3ที่เราเพิ่งผ่านจนมาถึงจุดนี้เนี่ยเป็นน้องนายนะครับขับก็คือจะเป็นทางลูกรังซะส่วนใหญ่แล้วก็มุมองศาค่อนข้างเยอะสองข้างทางเป็นทั้งเหวเป็นทั้งอะไรนะครับเรียกได้ว่าโคตรเดือดแล้วก็ตัวรถเขา สุดจริงๆนะ
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
60 Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Ranger Wildtrak ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ ดีเซล 6 สูบฮือ แต่ว่าจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผม แล้วก็เขาใช้ เรียกได้ว่า ECU ละกัน หรือว่าใช้เป็นตัว ประมวลผลนะครับ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นการควบคุม ในส่วนต่างๆ นี่ ตอนนี้เรามาลองเร่งกันดูนิดนึง โอ้ย คือผมต้องบอกงี้ครับ พอเป็นเจ้า V6 เนี่ยเขาใส่ โหมดการขับขี่ใส่ระบบขับเคลื่อนใส่สิ่งต่างๆที่ตัวรถมีมาให้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับรถปาดออกมา <laughs> มีอะไรหลายๆอย่างใส่มาให้เยอะอยู่พอสมควรเช่น มี 4 High 4 Low 4 Auto นะครับแล้วก็มี 2 High ตัวพวกนี้เนี่ยถ้าคุณเคยสัมผัสในรถยนต์ Ranger หรือว่ารถยนต์ที่เป็นแบบ Everest นะครับเขามีมาให้นานแล้วตั้งแต่พอเปลี่ยนเป็น Next Gen นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดการขับขี่ Drive Mode เนี่ยมีถึงด้วยกัน 7 โหมดนะครับตอนนี้เราขับขี่อยู่ในโหมด Auto คือ Start รถขึ้นมา ตั้งแต่แรกนะครับเขาจะเป็น normal ตัว normal เนี่ยเขาจะเป็น A4 นะครับ หรือ 4A นะพูดสลับกันอีกแล้วก็มันจะเป็นการขับเคลื่อนแบบ4ล้อโดยใช้การแบ่งแล้วก็การคิดคำนวณแบบเรียลไทม์นะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยจะใช้ระบบขับเคลื่อนส่งกำลังไปล้อหลังขนาดไหนล้อหน้าไปขนาดไหนเราสามารถเปิดดูได้ที่หน้าจอเรือนไมล์ของเราตรงนี้นะครับเขาจะมีหมดเลยว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ย กำลังใช้ การขับเคลื่อนแบบ4ล้อถึงขนาดไหนที่จริงเนี่ยมันก็จะเป็นคือเขาชูโรงว่าเป็นการขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะครับแต่ เมื่อไหร่ที่ถ้าสมมติว่าผม kick down เนี่ย มันก็จะมีบอกว่าตอนนี้นะกำลังให้ตัวรถเนี่ยพยายามที่จะแบ่งกระจายน้ำหนักเป็น 50-50 โดยที่ ให้ตัวรถเนี่ยพุ่งไปแบบ คือเขาพยายามเน้นเรื่องระบบความปลอดภัยด้วยครับพยายามเน้นเกี่ยวกับว่าเฮ้ยตัวรถเนี่ยมีสมรรถนะที่ สามารถ control ตัวรถได้โดยที่มันไม่เกิดการ สลิปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราปรับเป็นโหมด Eco ก็หมุน Drive Mode ตรงนี้เนี่ย ไปเป็น มีโหมดประหยัดนะครับ นี่พอเป็นโหมดประหยัดแล้วเนี่ยตัว เขาจะขึ้นหน้าจอเลยครับว่ากำลังเปลี่ยนเป็นแบบ Too High พอเป็น Too High แล้วเนี่ยก็จะเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหลัง 100% นะครับคือเราคลิกดาวเราก็จะรู้เลยว่า ตัวล้อหลังอ่ะมันมีการทำงานที่ค่อนข้างจะตอบสนองมากกว่าล้อหน้านี่คือนิ่งไปเลยนะครับไม่ได้มีตัวส่งกำลังไปอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็รวมถึงที่หน้าจอเนี่ยเขาแสดงอย่างชัดเจน แต่ที่ผมขอชมนะคือเดี๋ยวผมกลับไปใช้เป็นตัวที่ normal ก่อน นะครับ ตอนนี้รถเริ่มติด พอกลับมาเป็น normal ก็เป็น 4A เหมือนเดิมนะก็คือเป็นการคำนวณทุกอย่างไว้นะครับ ผมขอชมอย่างหนึ่งคือเรื่องการเก็บเสียงครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ย เข้ามาในระดับหนึ่งถ้าในความเร็วต่ำเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยนะ คือน้อยมากๆนะครับพอเป็นความเร็วสูงก็ไม่ได้ฮึ่มฮั่มไม่ได้แบบ เหมือนคล้ายๆบ้าพลังเหมือนกับเจ้าตัว Raptor ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ Raptor จะมีเสียงแล้วก็กลิ่นอายที่ค่อนข้างชัดเจนมากกว่าเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะแบบเหมือนหึ่งๆอ่ะมันเหมือนเสียงแบบ อย่างนี้ซะมากกว่าที่จะเป็นแบบ เร้าใจขนาดนั้นนะครับ รวมทั้ง เสียง โดยรอบกระจกของเราเนี่ยผมว่าเขาน่าจะใช้ อะคูสติกการ์ดบานหน้าก็เป็นได้นะครับเวลา เราขับในความเร็วสูงเมื่อกี้140กว่า150นะครับ เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงลมปะทะ มากมายนักนะครับอันนี้ก็ต้องขอชมว่า ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบหรือว่าการจัด องศาของตัวรถหรือว่าการทำตัวรถขึ้นมานี้เนี่ยเขาทำได้ดีนะ แล้วก็ ถามว่าระบบการสะเทือนเนี่ยเขาบอกว่าแทบจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยไม่ได้มีการเซตอาจจะมีเซตอยู่นิดเดียวนะครับ ก็ มันค่อนข้าง firm แล้วก็ค่อนข้างกระชับตามสไตล์ของ Ford นั่นเองครับ เนี่ยเจอทางที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้าง กระชับแต่ว่าไม่ได้ดูตึงตังแบบกระแทกรุนแรงมากมายนักนะครับ เนี่ยเราลูดไป เนี่ยมันจะนุ่มๆผสมกระชับๆนะครับ แน่นๆแต่แบบมีอ่อนโยนแกลมๆมาให้เราแบบรู้สึกว่า รีแลกซ์แล้วก็ ขับเป็นรถที่ขับง่ายนะฮะ เนี่ย แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าพอมันเป็น รถกระบะนะครับเป็น Wildtrak อย่างงี้เนี่ย เขาอาจจะ ตัวช่วง Suspension ด้านหลังเนี่ยเขาอาจจะทำเผื่อในการเราโหลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นครับเวลาเราขับในความเร็วสูงระดับหนึ่งเจอทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมันมีการ ยืดหด ของตัวโช้คเนี่ยมันค่อนข้าง เร็วกว่าเดิมครับแล้วก็มันจะดูเด้ง มากกว่าเดิมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วน รายละเอียดอื่นๆเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ ชอบอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นจอขนาด12นิ้วนะครับหรือหน้าจอเรือนไมล์ที่เขาให้มา แต่อัตราบริโภคอันนี้เดี๋ยวเราไว้ค่อยไปลองดูว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจังหวะแซงเราเร่งให้ดูว่าเป็นไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน 4A แล้วก็เป็น normal mode แต่ทางตรงนี้ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะครับ เสียงเก็บดีอะเสียงพื้นถนนก็ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ตึงตังไม่ได้แบบมีเสียงที่รู้สึกหงุดหงิดใจ นี่ เนี่ย เห็นเปล่า ขนาดแบบผม kick down แล้วนะเสียงที่เข้ามาแบบเครื่องยนต์แม่งน้อยมากจริงๆอะ เนี่ยแล้วก็เบรกทำงานไวครับเบรกจะเป็นแบบสไตล์นุ่มนวลไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากครับ ถ้าเราค่อยๆเลียแบบนี้เนี่ยเห็นเปล่า นุ่มนวลสบายๆนะครับคันหน้าเราก็เหมือนกันครับเป็น Wildtrak ตัว V6 เช่นเดียวกัน ค่อนข้างจัดเต็มอยู่พอสมควรรวมทั้งเขามี ให้มาตั้งแต่ตัว รุ่นย่อยมากมายก็คือระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Lane Centering นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งนะผมต้องบอกก่อนถ้าเรากดก็ง่ายๆครับมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของพวงมาลัยกดเปิดระบบนะครับปึ๊บ แค่นี้ระบบทำงานแล้วเราปล่อยเบรก เห็นปะเกียร์ดีอยู่นะแล้วก็เขา standby อยู่ในรูปแบบเหมือน Auto Hold ครับ ตัวรถจอดนิ่งแล้วก็เจอคันหน้าเขาก็จะขึ้นว่าหยุดพอเราไปเราก็ใช้ตัวเซตตรงนี้ได้ครับดันขึ้นก็ได้หรือว่าจะกดรีซูมหรือเราแตะคันเร่งก็ทำเป็นได้ง่ายๆแล้วก็ Lane Centering เนี่ยเขาก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า รถเกือบทุกแบรนด์ครับอาจจะต้องให้มันแบบ
ชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะเส้นถนนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราขับไปบนท้องถนนนะครับเราก็อาจจะเผลอแล้วก็เปิด lane centering ไว้นะ ถ้าเจอถนนที่มันบรรจบกันหรือเส้นที่มันแบบงงๆนะฮะ ก็ ต้องระวังนิดนึงนะ โอ้อันนี้ระบบรถมัน เบรกเองนะครับเพราะว่าผมเปิดตัว Adaptive ไว้อยู่นะเห็นป่ะเมื่อกี้เบรกหน้าทิ่มเลยนะ ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ตัวรถมาให้นะครับ Ford ก็ยังไม่ละทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นเบรกก่อนการชนนะครับผม Rear Cross Traffic Alert นะครับ Blind Spot ก็มีมาให้ กล้อง คันนี้มีไหม น่าจะมีนะครับ แต่อาจจะเป็นกล้องถอยก็เป็นได้อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปรีวิวรอบคันให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเนี่ยเรามาถึงเราโดดขึ้นรถแล้วเราก็ลุยกันเลยนะครับลองสมรรถนะเขาลอง feeling เขา แล้วก็ที่ผมขอชมอีกอย่างหนึ่งคือบางคนเนี่ยมาขับรถยนต์ Ford ครั้งแรกนะครับบอกว่าพวงมาลัย Ford มันเบาเกินไปเวลาเรา control เขาเวลาเราที่จะ ควบคุมเขาในทุกย่านความเร็วเนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวเกินไปนะครับแต่ Ford ก็พยายามที่จะใช้ตัว ECU ควบคุม ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นการกระจายน้ำหนักของล้อรถใช่ไหมครับรวมถึงรอบขององศาพวงมาลัยด้วยครับเวลา ถ้าเราใช้ความเร็วประมาณนึงหรือใช้ในโหมดที่อาจจะใช้สมรรถนะนะครับเขาก็จะมีการทดรอบให้เราไม่ต้องบังคับเลี้ยวเยอะมากเกินไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างชมครับว่า มีแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ขับขี่ทำงานแล้วก็ขับขี่บนท้องถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ นี่แหละ เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็รวมทั้ง ใจจริงอ่ะเขาก็จะมีโหมด ลากจูงใช่ไหมครับหลายคนก็ไม่ค่อยใช้โหมดการลากจูงเนี่ย มักจะเหมาะกับการขึ้นเขาลงเขาครับเพราะว่ามันมีตัว Engine Brake เราไม่ต้องใช้เบรกบ่อยๆเราใช้ เกียร์ของเขาใช้ในการปล่อยคันเร่งของเขาตัวเบรกเนี่ยเขาก็จะทำงาน regen ให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากให้เพื่อนๆลองอ่ะอยากให้ ได้ ลองกันดูว่าคือคันนี้เนี่ยเขาก็ชูโรงอย่างหนึ่งคือ เขาเน้นไปในทางประหยัดนะ V6 ไม่ใช่ จะสูบอย่างเดียวนะ <laughs> อันนี้ก็อยากให้ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองกดดู real time นะตอนนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองที่เรากดคันเร่งมาเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ 8.5 โลลิตรนะครับระยะทางที่เราวิ่งมาก็ 42 กิโลแล้ว ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเมื่อกี้กดแหลกอยู่พอสมควรนะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ อัตราสิ้นเปลือง คล้ายๆกันกับเครื่องยนต์ 3.0 ในรถยนต์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเลยก็เป็นได้นะ แต่นี่เครื่อง V6 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะ โอเค ตอนนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะ ที่จริงเนี่ยเราผ่านด่านอ้วกแตกมาแล้วนะครับ 1 รอบ เป็นขากลับไปยังตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ โค้งโคตรเยอะทางคือเราไม่ได้อัดนะครับ โอ้กว่าจะผ่านพ้นมาได้ คือ ตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นนะครับ ต้องขับระมัดระวังแล้วก็ คือมันเป็นถนนสวนเลนแบบนี้เนี่ย เราได้ลองทั้ง สมรรถนะของเขา ระบบช่วงล่างพวงมาลัย handling โอ้ยได้ลองหลากหลายมากๆครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังขับอยู่บน ทางที่กำลังลงไปนะครับ เราใช้โหมดลากจูงครับ เพราะว่าเราต้องการใช้ระบบของการ regen ของเขา การ Engine Brake ของเขานะครับ ให้ตัวรถเนี่ยมันช่วยไม่งั้นนะ ถ้าขับมาเร็วๆ หรือว่าแบบโค้งเยอะๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ทางลงเขามันความเร็วมันมากกว่าปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรามักจะใช้เบรกเยอะ แต่พอมี Engine Brake บางโค้งเนี่ยเราแตะนิดเดียว แล้วเราก็ ผ่านโค้งนั้นได้อย่างแบบง่ายดายนะครับ ช่วยได้เยอะ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยชินขับบนเขาหรือว่าทางที่ เนี่ยข้างหน้าโค้งอย่างเงี้ย มันถ้าคุณแตะเบรกเยอะหรือว่าแบบจมเบรกบ่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่ เบรกไหม้ก็มีนะ เพราะว่าที่เนี่ยโค้งเยอะจริงๆครับ ถามว่าตัวรถเนี่ย กำลังเหลือๆไหมโหโคตรเหลือเลยครับ เมื่อกี้ตอนที่พี่เอ๋ขับ ตอนที่น้องนายขับ เราก็จะเห็นแล้วคือตามไปดูที่ช่องได้นะ เราไม่ได้ถ่ายเลยเรามัวแต่ถ่ายรูปนะ หูยผ่านทางลูกรัง ผ่านทางโค้งจังหวะขาขึ้นนะครับ รอบของเขาเนี่ยคือต่ำมากจริงๆนะ คือแบบ มันตัวรถมันส่งไปได้อย่างง่ายดายครับ ทางที่เป็นทางฝุ่นทางที่เป็นองศาเยอะๆแบบ 12 องศาอะไรอย่างเงี้ย ตัวรถก็ยังสามารถไปได้โดยที่ คุณไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับ อย่างเมื่อกี้มันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับ น้องก้าวเนี่ยเขา เปิดไม่ใช่เปิดสิเขาปิดนะครับ แล้วก็เขาใช้การขับเคลื่อน2ล้อ โดยมุมประมาณสัก ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบ ดินค่อนข้างเปียกอยู่พอสมควร เพราะว่ามันต้องผ่านแอ่งน้ำแล้วก็ เนินขึ้นไปแบบนี้นะครับทำให้ น้องก้าวลองขับ2แล้วก็มันมีอาการสลิปบ้างบาง เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตัวรถมันขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักนะ พอเวลาเราปรับเป็น Too High นะครับ แล้วพอ เดี๋ยวนะฮะ ให้เขาไปก่อนก็ได้นะฮะเรา อัดคลิปอยู่ <laughs> ให้เขาไปก่อน นี่เป็นไง ทีมของ instructor นะครับ ทีมของช่างภาพ โอ้โหยางเบียดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ตัวรถเนี่ยเขาสามารถ ทำงานได้ค่อนข้างดีครับ อุปสรรคหลาย ๆ ทางอย่างที่ผมบอกลูกรังก็เด่นนะครับ ทาง ปูนก็เด่น ทางยางก็เด่นนะครับ การเก็บเสียงคือเงียบ แล้วก็เนี่ย เสียงลมเข้ามาไม่ได้เยอะทั้งพื้นห้องโดยสาร แล้วก็กระจกด้านรอบของเราอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองชั่งใจดูในราคา 1,500,000 กว่าบาทเนี่ย ได้เครื่องยนต์แบบนี้ ได้ระบบ 4A ที่เป็นการคำนวณแบบออโต้นะครับของระบบช่วงล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ Accessory ที่ตัวรถให้มาเพียงพอไหม หรือเกินความจำเป็นหรือเปล่า ก็ลองชั่งใจดูครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแบชข้างตัวรถ V6 ไปหาซื้อมาติดก็ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะที่แบบคนอาจจะหยอกล้อกันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า โครงสร้างเขาหรือว่าตัวรถเนี่ยมันเหมือนกันเกือบหมดเลย มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เนี่ยแหละก็ค่อนข้างฟินนะ แล้วก็ จะอ้วกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ เรา <laughs> ต้องขอขอบคุณทาง Ford ประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ที่ชวนเรามาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ได้ลองสมรรถนะในหลากหลายรูปแบบ คือก็ฟินไปอีกแบบนะ เราได้ชมวิว เราได้ผจญภัยทางฝุ่น เราได้เห็นวิถีชาวบ้านสองข้างทางที่แบบ เราไม่มีโอกาสได้เห็นนะ คือคนจะมาที่ที่แบบนี้โดยขับรถมาเองเนี่ย คือเรียกได้ว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถดีๆอย่างนี้ แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้มาทดสอบให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ งั้นวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไปอ้วกก่อน บ๊ายบาย
เอาครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง0ถึง100นะครับ ในโหมด Too High นะครับ แล้วก็การขับขี่ยังใช้ในโหมดปกติอยู่เตรียมพร้อมนะครับ
รถมา <laughs> ไม่ได้
ถ้านับนะเตรียมพร้อม
เดี๋ยวแป๊บนึง
1 2 3 ไป ค่อยๆออกตัวครับ โอ้โห ไปครับ 60 100 นะครับ เดี๋ยวดูเร่งแซง 80 120 กัน ไป เดี๋ยวเราลองโหมด0ถึง100นะครับ ตอนนี้เราปรับมาเป็น 4A แล้วนะครับ ถ้าเตรียมพร้อมนะครับ นับ 1 2 3 ครับ ไปครับ ช่วงต้นมันดูเหมือนแบบค่อยๆออกตัวครับ เนี่ย เราพยายามเร่งไปนะครับ 60 แล้ว มาดูครับ 100 แล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะ